ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าปริสาสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่องบริษัทสามประเภท ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย บริษัทสามจำพวกนี้คือ หนึ่ง บริษัทที่มีหัวหน้ายอดเยี่ยม สอง บริษัทที่แตกแยกกัน สาม บริษัทที่สามัคคีกัน บริษัทที่มีหัวหน้ายอดเยี่ยมเป็นอย่างไร คือ บริษัทใดในธรรมวินัยนี้ มีพวกภิกษุผู้เป็นเถระไม่มักมาก ไม่ย่อหย่อน หมดธุระในโอกะ มานธรรม เป็นผู้ นามในปวิเวก ปารภความเพียรเพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุธรรมที่ ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง หมู่คนรุ่นหลัง ต่างพากันทำตามอย่างภิกษุผู้เถระเหล่านั้น แม้ หมู่คนรุ่นหลังนั้น ก็ไม่มักมาก ไม่ย่อหย่อน หมดธุระในโอกะมนธรรม เป็นผู้นำในปวิเวก ปารภ ความเพียรเพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึง เพียรบรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าบริษัทที่มีหัวหน้ายอดเยี่ยม บริษัท ที่แตกแยกกันเป็นอย่างไร คือบริษัทใดในธรรมวินัยนี้ มีพวกภิกษุต่างบาดหมางกัน ทะเลาะวิวาทกัน ใช้หอกคือปากทิ่มแทงกันอยู่ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าบริษัทที่แตกแยกกัน บริษัทที่สามัคคีกันเป็นอย่างไร คือบริษัทใดในธรรมวินัยนี้ มีพวกภิกษุพร้อมเพรียงกัน ชื่นชมกัน ไม่วิวาทกัน เป็นเหมือนน้ำกับนม มองกันด้วยในตาที่เปี่ยมด้วยความรักอยู่ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าบริษัทที่สามัคคีกัน ก็ความเหล่านี้มาในพระสูตรอังคุตตรนิกายติกาธิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบ ข้อที่ เก้าสิบหก หน้าที่ สามร้อยยี่สิบแปด พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้เป็นเครื่องประเทืองปัญญาเจริญพร